สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้หากินแบบบ้านๆพาพี่น้องมาปักเบ็ดนาเขาครับพี่น้องวันนี้สิ ปักเบ็ดเนี่ยครับผมเลาะให้หน้า หลังจากเป่งน้ำปล่อยน้ำลงไปหลายเติบครับพี่น้องก็ พอดีกำลังใส่เบ็ดครับพี่น้องกำลังแบบว่า กำลังปักเบ็ดได้ดีเลยพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าวันนี้เขาสิมาใส่เบ็ดเหยื่อใส่เดือนในหน้าเขาครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆพุดเหยื่อมาแล้วก็มาพาพี่น้องมาปักเบ็ดน้ำกัน ไปกับผมไปปักเบ็ดหน้าเขาน้ำกันครับ ลุยกันครับ <laughs> สมุนนอนนอนเฝ้าครับพี่น้อง นอนเฝ้าเด็ดๆนอนไปละนอนไป นั่นโลตัส อันนี้เป็นจานหลงกับจานเมาครับ ฝั่งทางนี้ นอนถ่าละนอนถ่า นอนลง เออ เอาเอายังนอกไป เอ้ยเอ้ยไปเฮ็ดเขาเด้กลับมากลับมา โอ้โห ตกหลุม <laughs> มีหลุมนำ โอ้ ใส่เดือนเป็นใส่เดือนใหญ่เลยครับพี่น้องแต่ว่าเด็ด เครื่องเอา จังน่านหลอน นะพี่น้องใส่เบ็ดแล้วล่ะครับ คำแหละตะเวนตกดินแหละ เดี๋ยวขอเมื่อกันครับยังถามมาลุ้นกันครับว่าสิเป็นจังได นะพี่น้องมาลุ้นเบ็ดกันครับ ลุ้นเบ็ดกัน หลังนี้ไม่ดึงพี่น้องแต่ว่าโบอยู่ห้อยดึงครับพี่น้อง หลังนี้ก็ดึงพี่น้องแต่ว่าบ่อยู่ ปูดึงตัวน่ะ ยังสิเลาะ อุ้ยอุ้ยพาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนเดี๋ยวสิจังสิถ่ายเหยื่อครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่ง บ่ถือครับ เบิ่งเลาะโน่น ปลาไปใส่เบ็ดนอ <laughs> ปลาไปใส่เบ็ดนอพี่น้อง แต่ปลาหน่อยได้เล่นเหยื่อเฮาเบิด อุ้ย พันกอเข่าเห็นล่ะคือบ่มีปลาพี่น้อง เบิ่งครับ พันกัวเข่าอยู่เด้ เหยื่อกันเหยื่อกันยังบ่หลอด เหยื่อกันยังยัง พี่น้อง หลังนี้คือจังมีดึงนะครับ นั่นเห็น ดึงครับพี่น้องดึง โอ้โห โอ้โห มึน นู่ โอ้ย ครับผมตัวงามเลย ปลาดุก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 โอ้โห โอ้โหปลาดุกตัวงามครับ โอ้ย ตัวสวยครับตัวสวย ดุกใส่งามโอ้ย นี่ครับผม ดุกงามเลย โอ้พี่น้อง ปลาดุก โอ้โหงามอุยหุยเลย มาแล้วครับผม แต้มแรกปลาดุกครับ <laughs> สมุนมานำ โอ้ยละ เฮ้ยหลังนี่ หลังนี่พี่น้องหลังนี่ หลังนี้มีปลาคือกัน โอ้ หืม ปลานิ่นครับพี่น้อง ปลานิ่นหลุดมาจาก สระข้าเจ้าด้วยนี่ เอาครับพี่น้อง โอ้ถือแล้วก็ต้องเอา ปลาไปทั่วพี่น้องมันท่านได้ถอนปันใดผมว่านะ จะนี่ครับผม นี่ แต้มสองเป็นปลานิ่น เด็ดๆครับ หมุนมานำพี่น้อง ทำนั้นเงียบ เงียบปะ เงียบครับ เดี๋ยวผมจังสิเลาะไทยเหยื่ออีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้องจะพาพี่น้องลุ่นเป็ดก่อน เลาะเบิ่งเบ็ดก่อน หลังนี้ก็บ่ตีงบ่หือบ่อือเลยครับ หลังนี้ ขั้นเปียกๆเด้อครับพี่น้อง ขั้นเปียกเปียก โห พี่น้อง เบิ่งครับผมเบิ่งเบิ่ง โห พี่ดุกครับพี่ดุกพี่ดุกพี่ดุก โอ้โห เบิ่งครับผม ตัวนี้เหลืองอุยหุยอีกแล้วครับ โอ้ปลาดุกตัวงามจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เมา งามบ่ละปลาดุกเอ้า ลูกตัวใหญ่เลย อุ้ย แต้มสามงามๆพี่น้องอุ้ยอุ้ยหุยอีกแล้วครับ ปึ๊บ หมานครับพี่น้องหมานหมาน รอบคำห่อเด็กการเลย หลังเงียบครับ คือจังติ่งอยู่นี่ ปูไตพี่น้อง หลังเงียบครับ ส่วนใหญ่ก็สินิ่งๆนะครับพี่น้องนิ่งๆนิ่งๆเลย พี่น้องเบิ่งปลาตัวนี้มันอยู่เบ็ดฮึบ่ได้อยู่เบ็ดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม สิมีปลาตัวนึงเห็นบ่ครับนี่ มันอยู่เบ็ดฮึบ่อยู่เบ็ด <laughs> อยู่เบ็ดฮึบ่อยู่เบ็ดพี่น้องเบิ่งกัน อยู่เบ็ดครับพี่น้องปลานิ่นอีกแล้ว โอ้ย นี่ครับผม ปลานิ่นอีกแล้วปลานิ่นอีกแล้ว เอา แต้มที่สี่เป็นปลานิ่นครับ นี่ครับผมปลานิลตัวประมาณนี้แหละครับ <laughs> ปลายังก็เอาพี่น้องกันมันได้ถึก <laughs> ผมว่าปลานิลหลุดมาจากบ่อคนนะครับพี่น้อง เงียบ นั่งนี่ก็ เหยื่อยั่งครับพี่น้อง เออ เหยื่อบ่ค่อยหลอนเพี่น้อง นี่ก็เหยื่อยั่งครับ บ่มีหยังครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมสิเลาะทายเหยื่อละครับพี่น้องก็เดี๋ยวรอบค่ำเฮา ได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสี่โตเนาะ สี่โต เดี๋ยวขอทายเหยื่อกับสิเขาเมื่อทำมารุ่นรอบเช้าเนาะครับบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับ นี่ครับผม ได้ยินเสียงของเสียงยังบ่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบ็ดรอบเช้ากันครับสิเป็นยังไงนะครับพี่น้อง มาพี่น้องเบ็ดเฮาคือเงียบแต่เช้านี่ แดดออกแต่เช้าเลยครับโอ้โอ้ สังเกตเบิ่งปีนี่ปลากับบ่หลายปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่า มันปลาบ่ได้ขึ้นมา ฝนมาหลา ฝนมาหลามาหลา หลังนั้นก็เงียบครับเงียบดีแต่พี่น้อง หลังนี้เป็นจังได จึงไม่ดึง โอ้แดดมาแต่เช้าเลยมื้อนี้ โอ้ยดึงจะซื้อตัวนี้ พี่น้องหลังนี้ไม่ดึงนะครับ โอ้ยปลายังล่ะพี่น้อง โอ้ ปลานิ่นครับพี่น้องปลานิ่นปลานิ่น เบิ่งเบิ่ง นี่ครับผม ปลานิ่น อุ้ย ปลานิ่นมิตรรุ่นนี่ครับพี่น้อง ขึ้นก็ได้รุ่นนี่ หลังนี้เป็นจังไดครับ โอ้ยแดดมาออกเร็วดิพี่น้องมันแดดออกแต่เช้าเลย หลังนี้เงียบ เออพี่น้อง หลังนี้ปลาเข็งหรือปลานิ่นอีกแล้วพี่น้องเบิ่งกันเอาอีกแล้ว ปลานิ่นพี่น้องปลานิ่นอีกแล้วปลานิ่นอีกแล้ว โอ้ รุ่นเดียวกันเบิดพี่น้องนี่ปลานิ่นอีกละ อืม <laughs> เหยื่อยังคือเก่าพี่น้อง ว้ายปลาบอกกินเหยื่อเลย ปกติคันอันนี้ ปลาดุกหลายเลยครับพี่น้องท่านได้ถอนไปทั่ว ตรงนี้ก็เงียบครับ กินยังฮะเนี่ย โอ้ กินหญ้า หลังนี้ก็เงียบ <laughs> มันนิ่งแต่พี่น้อง นิ่ง ทัดไปหันกันนิ่งครับ พี่น้องหลังนี้มีดึงนะครับ มีดึงมีดึง ปลายังล่ะ ปลายังพี่น้องปลายัง โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุกตัวงามครับ สวย โอ้แดดออก นั่งเงียบๆนั่งแค่ยังล่ะ ฮะ นั่งชมวิวอ่ะ เบ็ดเท่าสิเบิดแล้วเด้อ เบ็ดจะเบิดแล้วทางนี้ก็เงียบครับ รอบเสาคือได้สิได้สามตัวนี่แหละ ครับผม เบิดแล้วครับเบ็ด ไปครับผมไปเบิ่งผลงานเช้านี้กันครับ นี่ครับผมผลงานรอบรอบเช้าเฮา นี่ปลานิ่นกับปลาดุก ขออนุญาตบทเทศนะครับพี่น้องปลานิ่นคามันบ่ตายผมจะไปปล่อยสระไว้ ครับไว้สระน้ำหน้าเลาะ มองไก่บ้านเฮา เพราะมันยังตัวหน่อยอยู่คามันยังครับ <laughs> นี่ครับผม ผลงานรอบเช้าสามตัวปลานิ่นสองปลาดุกหนึ่งเมื่อคืนปลาดุกสองปลานิ่นสองครับพี่น้องเดี๋ยวปลานิ่นคามันบ่ตายจะไปปล่อยไว้ เลาะสระเลาะ ไปมองเขาพักพี่น้องเนาะหน้าเลาะบ้านจังสิเพราะว่า มันสิใหญ่ได้อีกอยู่เนาะ <laughs> คันมันบ่ตายเฝ้าเขาเมื่อครับผม ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาปักเบ็ดหน้าเขาครับพี่น้องนี่ครับผมหน้าแบบ น้ำใหม่เนาะครับพี่น้องปลาก็ไปทั่วอยู่ครับท่านใดถอนท่านใดยังปานใดก็ ปลาหน่อยซะหลายผมว่าปลาเค็งหน่อยก็สิมากินเบ็ดเนี่ย ครับฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญครับอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณทาเบิงครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ